สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้า ชุดเอียง ชุดเอียงดึงนึง ไป เขินหมด <laughs> ต้องใส่บ่อยๆซะแล้วดิ เอาพี่เจ้าไปได้ไปได้เขาตี บ่ โอ้ยพญายคูณสุดเจ้ากับแนมเนี่ยไปหยัง ปวดอีดีเด้เนาะ คนรอๆกับเป็นผู้หายเหมือนแค่นี้ โอ้รถผู้ใดมาเร็วมาเร็วเถอะ ชุดลูกคอย เจ้าได้หัดพุ่งบ่ยัง
หัดพุ่งกันแล้ว
โอ้ยพุ่งหัดบ่เหมือนทั้งหลัง
ได้ได้เลย
ไปเลยครับ ชุดเขินหมดเลยค่ะนี่สวยโดดเด่นนะนี่ ไปไปลูก ก็มีเพื่อนๆบางเชือกนะคะมาแต่ไม่ได้มาครบนะคะ มาอยู่นอกๆกับดักเจ้านั่งเต็งไว้ไปยังแย่มันหลุด เออจอดไปเล่นเดียวกัน เดี๋ยวโชว์รอนี่ถ่ายรูปรอรอ ก็มีพี่ๆหลายๆเชือกนะคะนี่ ไปทางในพุ่นน่ะ ไปทางในน้ำมูพุ่น รถบ่น้ำมูพี่กะละมังพุ่นน่ะ หลาชิมได้บ่ ให้หนูชิมได้ไหมหนอ
ไอติมกินไอติมเด้อแม่ควานกินไอติมกันก่อนนะคะ
จ้า ใส่ โอ้เด็กเครื่องตัดหญ้าตีมโอ้บ่เขาจะได้รถสิบล้อนั่น เขาจะได้รถสิบล้อ รถเข็นอื้อมาอย่าง <laughs> รถสิบล้อรถสิบล้อ ฮะ
เครื่องซักผ้าคอยให้ได้กินไทยเมียคอยได้เรื่องเครื่องซักผ้า
ยังมา
นี่นะเครื่องซักผ้าเคลื่อนที่
บ่ข่อยอยากได้อันนั้นข่อยอยากได้รถสิบล้อนั่น
ก็ได้ใช่กันดีไม่ใช่ว่าได้เนาะ
แม่น รถสิบล้อเข็นอื้อนะ รถสิบล้อเข็นอื้อนะไม่ใหญ่
มันหนักโพดมันใหญ่โพด มันใหญ่โพด
มีรางวัลด้วยนะคะนี่ลุ้นๆค่ะนี่
เออมันนั่น มันก็ได้ใจก็ดีแหละแต่ มือละหมานกันทุกคนมือนี้
อันนี้ก็ให้มันหมานครับ
นะลูกโลว่าไงนี่
อันนี้สุดหล่อแล้วนะคะนี่โอ้ยบ่ท่านได้ร้องบ่ท่านได้ happy birthday เพิ่นเลยกินจังได๋มันล่ะ ตี กินเลยแม่นวะ กินกินอิ่มแล้วจัง happy birthday โอ้นี่ค่ะนี่ครบชุดค่ะรถสิบล้อก็มี สิบล้อก็มีนะคะ เครื่องตัดหญ้า กับแม่งอีหยังกองเขียวๆเหลนๆ นี่นี่กล้องอันตีโอ้นี่นะอ๋อแก้วน้ำ สุขสันต์วันเกิดนะคะ พี่รัชตะนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเพิ่นจักปีเจ็ดปีให้จักปี แปด แปดปีอ๋อ พี่รัชตะอายุครบแปดปีแล้วนะคะนี่
เชิญ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้
คือกินอย่างเดียวค่ะนี่
มาดูนะคะ มาดูไฟโตโต้นะ แฟนแม่มาลัยทอง แต่ก่อนเป็นแฟนของโตเปิ้ลนะคะ แต่นี่เป็นแฟนแม่มาลัยทอง น้ำตาล
เอากินแล้วก็จิบเครื่องมือคนไทยเด้อมีขวดมีไม้กวาดเอาไปเลยไปเฮือนกินได้แล้ว
โอ้ยอ้วนกินเร็วนะลูกไส้ข่อยมี
โอ๊ย บ่ได้บ่ได้อ่าอันนั้นดอกบ่ได้ใส่ชุดมา
กินหมดก่อนหมู่เลย
โอ้
คือสิพลาดดอก
กะละมังใส่ว่า ลูกปั๊บไปใส่ว่ากะละมังไปใส่ว่าเงียบไปว่า
กะละมังอยู่พุ่น
กันละ
กะละมังฮะ
กันละมั่งเงียบแล้วมื้อนี้
มื่อนี้เขาเอาตัวใหญ่
นี่
เออเขากำลังเป็นกำลังไงมื่อนี้
โอ้ พอเพิ่นกำลัง
เพิ่นสิเอาตะกร้าวะ
พูดมือคาถา
ฮะกะละมังสิได้ตะกร้าวะ
ตีเออข่อยจะเอารถเข็นเด้อ ให้พี่กันละมั่งเอาตะกร้า
อิหยังก็ได้อิหยังก็ได้
ป๋าเอ้ย
ตาช่วยมันง่ายกู
ยังไม่ได้ถึงเลยป๋า
มาค่ะแม่แม่มามามาค่ะ
ได้กันลูกข้าวจานกันก็ไปนี่ไปกินไก่ด้วยอยู่บ้านก็ได้เหรอ ใช่ลูกน้องเจ้าหรือเปล่า ใช่ลูกน้องเจ้า ไอ้นี่ ไม่กินมั้ง กินแล้วไม่ได้ไหนมาหรอก
ผมว่าให้การอยาก
กินแล้วหนักหนาไม่ดีเลย
อะไร
เราไม่กระเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอคอยเอาให้หลานเอามา อะไรเดี๋ยวบอกเพิ่นอยู่
เป็นมาเส้น
ก่อนให้เอามาอยู่
จะกินอะไรยาวๆเราไม่คน
กะละมังมาทุกวันเกิดของคุณแม่
รักจะกินน้ำมัน
กะละมังพุทธค่ะ
จ้า
แม่
โอ้ยเจ๊เลย
เออ
เฮ้ยมา มา มีน้ำมันน้ำอยู่นี่เด้อ มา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 
ไม่ถ้าใครจะเอาอีกนะ
เอ้า รถตะเบียบ่มาบ่รถ
รับซื้อไปได้ของง่ายๆเลยก็มือนี้
วันนี้รถเข็นเด้อนะโมเอ้ย
เอาหมานก็ แกทำเลย
เจ้าหันหนาวเบิ่งเจ้า
พ่อละรถดำ
ไปยังคุณ